หลวงปู่ชอบช่วยหลวงปู่บุญฤทธิ์ ชาวบ้านเรียกว่าตายแล้วพื้นหรือจิตออกจากร่าง เดชะบุญ หลวงปู่ชอบยังมิให้ท่านละสังขาร บ้านกะเหรี่ยงแม่เมืองหลวง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านก็เคยไป ท่านบอกในบรรดาลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ชอบ เราเป็นลูกศิษย์องค์แรกที่เข้าไปที่นั่น เราไปบ้านกะเหรี่ยงแม่เมืองหลวง เมืองปาย ตอนนั้นมันมีบ้านอยู่ประมาณสิบกว่าหลังคาเรือน บ้านกะเหรี่ยงแม่เมืองหลวงนี้ เป็นอีกที่แห่งหนึ่งที่หลวงปู่ชอบท่านเคยเหยียบเท้าก้าวเข้าไปอยู่ ตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจะประทุร้อน บ้านกะเหรี่ยงดอยมโนราจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลวงปู่บุญฤทธิ์ว่าท่านก็เคยไปอยู่ ท่านว่าที่แห่งนี้ท่านอาจารย์เทศ หรือหลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านอาจารย์ชอบก็เคยไปอยู่พักภาวนา หลวงปู่บุญฤทธิ์ว่าลงจากดอยบ้านกะเหรี่ยงมโนรา ท่านก็เข้ามาอยู่บ้านใหม่ ชานเมืองแม่ฮ่องสอน ท่านว่าที่นี่แต่ก่อนมันเป็นค่ายที่พักทหารญี่ปุ่น ก่อนจะเข้าไปตีประเทศพม่าเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านบอก ตอนไปจำพรรษาที่แม่ฮ่องสอน ตอนไปสร้างวัดจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านใหม่ วัดป่าสนามบิน ตำบลปางหมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านเกิดอาพาธเป็นไข้ป่ามาลาเรียกำเริบหนัก จนจิตทิ้งขันธ์ห้า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ จิตออกจากร่าง หรือวิญญาณออกจากร่าง จนตัวตายคืน ตายแล้วฟื้น ท่านว่าไข้ป้างไข้ป่ามาลาเรียของเราเป็นประเภทแบบหนาวสั่นเหมือนหัวใจถูกแช่เย็นไว้ในน้ำแข็ง เวลาพิษไข้ป้างไข้ป่ามาลาเรียนี้มันกำเริบเสบสารขึ้นมา ท่านจะมีอาการหนาวสั่นจากข้างในจนหัวใจเจ้าของจะขาดรอนชีวิต ท่านว่าตอนนั้นเราฉันอะไรเข้าไปก็จะอ้วกแตกอ้วกแตนออกมา จนขี้เพี้ยน้ำถุงดีมันแตกเรือยคอขมไปหมด ยาอะไรที่มีฉันไปเท่าไรก็เอาพิษไข้ป้างมันไม่อยู่ ไม่หายขาดสักที พอกายาธาตุยาโลกเอาไม่อยู่ ท่านเลยวางธรรมรักษาด้วยใจยากรรมฐาน หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านก็วางลงปลงตายตนเอง ปล่อยให้กายาธาตุทำหน้าที่ของมันไปในไตรลักษณ์ ท่านบอกเราปล่อยวางขันธ์ห้าของตนเองลง เอาจิตตนเองทรงไว้ในภูมิ แยกรูปแยกนามออกจากกัน ตัดสัญญาอุปทานสะพานเวทนาออกจากขันธ์ห้าทั้งหมด ให้จิตเป็นจิต ให้กายเป็นกาย ทั้งสองฝ่ายอย่าร้างแยกทางกันในอุปทานอย่างสิ้นเชิง ไม่มีอะไรมาผูกมัดกันให้รำพันอาลัย หลวงปู่บุญฤทธิ์ให้มีสติกำกับจิตของตนเองไว้อย่างเดียว ให้จิตปล่อยวางในธาตุสี่ขันธ์ห้าของตนเองลงไป อย่าเอาใจนี้ไปถือในเวทนา ตัดสะพานอุปทานออกไปให้หมด มีสติคุมใจให้เป็นจิต พอวางอุปทานทุกอย่างไปได้หมดแล้ว จิตมันก็จะไม่ยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องกับอะไร พอจิตแยกอุปทานในธาตุขันธ์แล้ว จิตของท่านดีดออกจากขันธ์ห้าทันที จิตทิ้งขันธ์ห้าที่ชาวบ้านเรียกว่าจิตออกจากร่าง หรือวิญญาณออกจากร่าง จิตออกมายืนดูกายนอนตายเหมือนท่อนฟืนที่ถูกเจ้าของทิ้งขว้างไม่อาลัย จิตเราออกมาดูความตายระหว่างกายกับจิต ขณะนั้นจิตเห็นธรรมอันเป็นไตรลักษณ์ ท่านว่าจิตเรารำพึงธรรมขึ้นมาภายใน ตายแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่หนอ พอจิตขาดจากฉันทะยินดีในกายแล้วธรรมแท้ก็แสดงซากเหม็นเน่าเจ้าของขึ้นมาให้รู้ ท่านบอก ผมไม่มีอาการสะดุ้งหวาดกลัวอะไรจากการตายของตนเองเลย จิตมันอาจหาในบุญของตนเองเป็นอย่างมาก หลวงปู่บุญฤทธิ์บอก ขณะจิตท่านดูร่างกายตายเน่าของตนเองอยู่นั้น มีโยมชาวบ้านใหม่สองคนเดินคุยกันผ่านมาทางกุฏิที่ท่านพัก ท่านเร้นโยมโดยเข้าไปบังในหินก้อนหนึ่งในวัดป่าบ้านใหม่ ท่านบอก ก้อนหินไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าไปอยู่ของจิตเลย ผมถึงรู้ว่าพวกผีสิง ผีแทรกมันเข้าคนได้ยังไง อำนาจจิตฤทธิ์ฌานอภิญญาของท่านผู้ทรงฤทธิ์ทรงคุณ ที่ทะลุทะลวงเข้าไปในวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านอธิษฐานจิตนั้นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมหายสงสัยในเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านบอก เราจึงเข้าใจในพวกกายทิพย์ภูตผีเทวดาว่าพวกนี้เขาจะแทรกซึมซ่อนตนในสิ่งหยาบเหล่านี้ได้ยังไง ท่านพระอาจารย์ธรรม ช้างเผือกผาแด่น หลวงปู่บุญฤทธิ์บอก หลังโยมชาวบ้านใหม่สองคนเดินผ่านไป ท่านรำพึงว่าเมื่อเราตายแล้วขอไปกราบลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ตนเองเคยปฏิบัติกับท่านมาก่อน ท่านว่าตอนนั้นเราอยากไปกราบสรีระสังขารของท่านพ่อลีธรรมโร ที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ ท่านว่าเพียงรำพึงใจแค่นี้จิตเราก็ลอยลิ้วไปในนภาอากาศจากบ้านใหม่แม่ฮ่องสอน มาวัดอโศการามสมุทรปราการ เหมือนลัดนิ้วหมุนมือ ขณะจิตลอยตนอยู่บนอากาศ ท่านมองลงมาดูข้างล่างวัดอโศการาม ท่านว่าเรามองเห็นทุกอย่างอยู่ข้างล่าง เหมือนกับเราอยู่บนเครื่องบินแล้วมองดูลงมาข้างล่าง ต่างแต่ตาจิตมันละเอียดกว่าตาเนื้อ ตาเนื้อไม่สามารถมองผ่านสิ่งมุงบัง แต่ตาจิตนั้นมันสามารถมองเห็นผ่านสิ่งที่หลังคาบังตาอยู่ หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านบอก ผมระลึกถึงท่านอาจารย์ลีกำหนดไปกราบสรีระสังขารของท่านอาจารย์ลี จิตตนเองไปทางอากาศ เราลอยอยู่บนอากาศ มองจากข้างบนลงมาดูที่วิหาร เห็นสรีระสังขารของท่านอาจารย์ลีบรรจุไว้ในหีบศพ พอเห็นเช่นนี้จิตเราว่าไม่สมควรที่เราจะมาลอยตนอยู่เหนือสรีระสังขารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจึงน้อมจิตของตนเองลงไปในวิหารเพื่อกราบสรีระสังขารของท่านอาจารย์ลี ตนเองกราบลาสรีระสังขารของท่านอาจารย์ลีเพื่อจะละขันธ์ หลังกราบสรีระสังขารของท่านอาจารย์ลีแล้ว จิตเราได้พิจารณาในบุญวาสนาตนเองว่าจะไปข้างหน้าหรือจะมาคืนหลัง ทางข้างหน้าเราก็รู้ที่หมายในจิตตนเองว่าจะไปทางไหน ทางคืนหลังกายาธาตุของตนเองยังอบอุ่นในการสร้างบุญบารมี ขณะจิตเรากำลังพิจารณาในเรื่องนี้อยู่ในอากาศก็ได้ยินเสียงท่านอาจารย์ชอบดังขึ้นฟ้า จะรีบไปตายทางไหนบุญฤทธิ์กลับเดี๋ยวนี้ พอได้ยินเสียงพ่อแม่ครูอาจารย์ชอบว่า จิตเรากำหนดตามรู้ในเสียงนั้นทันที เห็นท่านอาจารย์ชอบอยู่บ้านโคกมน ท่านบอก บุญฤทธิ์กลับไปเป็นเจ้าอาวาสก่อน อย่าเพิ่งไปไหน เรานิมนต์ท่านกลับไปเป็นเจ้าอาวาสก่อน สิ้นเสียงท่านอาจารย์ชอบ จิตเราพรวดเดียวกลับคืนครองธาตุขันธ์ปัจจุบันของตนเองทันที